เฮ้ยตัวนี้มันเหมือนหนากว่ามะ
เออตัวนี้มันจะแน่นๆนะ
โอ้
ใช่ครับ
หนาแน่นหนึบเลยอ่ะ
เออตัวนี้มันจะแน่นใช่ครับ
อืม
เป็นอีกรุ่นเป็น single cut
นอกจากเนื้อไม้แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะทำให้หนาคือมันตรงนี้มันเต็มเกี่ยวไหมครับ
single cut ใช่ไหมครับ
อืมน่าจะเกี่ยวครับ
เพราะตรงนั้นตรงนี้มันเว้า
ใช่
อ่า
อันนี้มันจะทรงเหมือน Gibson
ตัวมวลของตัว body มันเยอะขึ้นนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ใช่
อื ม
เป็นรุ่นที่ทำคล้ายๆกับ
ยืด
Gibson เนาะ
ครับ
เป็น single cut เป็นทรงเหมือน Gibson ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะอัดเพลงยื้อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
โอ้ครับ
อ๋อ
มาช่วงเพลงยื้อพอดีตัวนี้
อื
ใช่ครับได้มาช่วงนั้นพอดี
ม
ตรงนี้อัดยื้อแล้วตอนนี้ตั้งสายแบบยื้อไว้ป่ะครับ
ใช่ครับ
ขอลองฟังยื้อกับเพลงตัวนี้กับเพลง
ตัวนี้ได้ครับโอเคครับ
โอ้โห
เสียงดีจริงๆ เสียงดี
เหมาะเนาะ
ขอแตะหน่อย
โอ้เสียงดีจริงเสียงดีจริงว่ะ
<laughs>